ค่ะเครื่องปรับอากาศนะครับยี่ห้อมิตซูบิชินะ อาการก็คือ ช่วงนี้หน้าร้อนเนาะใช้ ไฟมากนะครับแล้วก็ใช้ติดตั้งเป็นเวลา หนึ่งปีกว่าๆนะครับอาการคือ พัดลม
พัดลม
คอยเย็นไม่ทำงานเอ้ยคอยร้อนไม่ทำงานนะครับคอยร้อนไม่ทำงาน สาเหตุ ตอนนี้ก็ดูสภาพภายนอกนะครับ อ่า ก็คือลักษณะเป็นมีมดนะครับมีมดเยอะเยอะแยะมากมายนะเยอะแยะมากมาย ก็ คลีนออกพอสมควรก็คือฆ่ามันนะครับใช้โซนิกฉีดเข้าไป นะ
เออพ่อ
แล้วตอนนี้ก็
เดี๋ยวเอาโซนิกมาให้นะ
พอ มาดูนะครับมาตรวจเช็คตัว รีเลย์นะครับปรากฏว่าหน้าสัมผัสมีมดแล้วก็มี เอ่อ เขม่านะครับ คล้ายๆกับเป็น magnetic นะครับแต่มันเป็นรีเลย์ นะฮะ เดี๋ยวผมจะลองคลีนทำความสะอาดดูแล้วจะ มาบอกว่ามันสามารถทำงานได้ไหมนะครับ ลักษณะภายในของรีเลย์ของเครื่องปรับอากาศยี่ห้อยี่ห้อมิตซูบิชินะครับก็เป็น ภายในก็คือ โอมรอนนะครับทนกระแสได้สองร้อยแอมป์นะฮะ อันนี้ก็คือเป็นมีมีมีขดลวดนะครับขดลวดก็ไม่ขาดนะฮะ แต่ดูหน้าสัมผัสแล้วมีมดมีมดเยอะ นะ เดี๋ยวเราลองทำความสะอาดดูนะครับ ต่อไปเราจะมาดูการล้างหน้า contact นะครับหน้า contact สัมผัสของตัวรีเลย์ ก็มีเขม่านะฮะ ฉีดโซเนกเข้าไป โซเนกเข้าไปแล้วก็จับภาพสิลูกจับยูทูบเบอร์เนี่ยเออ
อืมได้ได้ได้นี่ไงเป็นไง
เออ ขัดออกนะครับ ถ้ามีกระดาษทรายก็ใช้กระดาษทรายขัดนะ อ่าหลังจากที่เราทำความสะอาดนะครับ ตัว รีเลย์ตัวนี้นะครับ แล้วเราลองก็ สตาร์ทดู ปรากฏว่า พัดลมทำงานครับ แรกๆเนี่ยพัดลมจะไม่ทำงานเลยครับแอร์ไม่เย็น ทีนี้เราก็มาทำ ใครที่ เกิดอาการแบบนี้นะครับสามารถที่จะเช็คดูตรงตรงนี้ได้นะครับ แอร์ยี่ห้อ มิซูนะครับแอร์ยี่ห้อมิซู สามารถแก้ไขได้ตนเองนะครับ
พ่อ อ่ะเอา